คนที่ยกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดีกระดิกนิ้วชี้อีกด้วยนะเธอ เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ฉันกลัวเจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย คนดี
แรปอะไรกันงงตึง
หมดแรง
กรรมการนะคะ
ทุกคนสินค้าที่จะมาแนะนำในวันนี้คือน้ำปลาร้าส้มปล่อยค่ะส้มปล่อยกามิน today วันนี้จริงๆดีใจ because it live กามินจริงๆดีใจดีใจ because กามินหิวมากๆค่ะ
น้องกามินหิวแล้ว เดี๋ยวเราจะทำ
ตำเส้นเล็ก
แล้วก็ใส่
น้ำลายแตก
만드는 거 같이 만들고
น้ำลายแตกค่ะแม่ ไหนเดี๋ยวหาที่ลงให้
กามินบอกว่าเดี๋ยวทำด้วยกันแล้วก็กินด้วยกันเลย
ให้ดูยังไงนี่
우와
มันไม่เห็นอ่ะ
เอาอันนี้ออกมาก่อนเอา
วางได้ไหม
เดี๋ยวหา ใส่อะไรคะแม่
이거 왜 레오 อร่อยค่ะ
เอามีดให้ค่ะแม่
อาหารแบบนี้มะเขือเทศ
วันนี้อาหารสีสันสวยมากเลยค่ะ
베스?
ได้แต่ก็ไม่ได้โชว์
와.
โอ้ยน้ำลายแตกค่ะคุณแม่ค่ะน้องกามินค่ะ
벌써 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 อร่อยหอมหอม
ไปพอนะ
야.
แค่นี้ก็ได้กลิ่นหอมน่ากินแล้วค่ะ
มะเขือเทศมะเขือเทศแล้วต่อไปก็ คนไทยจะเรียกมะเขือเหลืองหรือมะอึกนะเนี่ย
โอ้โห
เอามะเขือใช่ไหมคะนิดนึง
เดี๋ยวเราขอเปิดเพลงเลยนะเดี๋ยวกันค่ะ
ใส่กุ้งใส่กุ้งสองตัวนะ
เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าส้มปล่อยตอนไหนแม่บอกด้วยนะ เดี๋ยวเราใส่เครื่องก่อน
ใส่เครื่องก่อน ลองตำสักครกดูก่อนนะ
이건
เส้นเล็กค่ะ
같이 해가지고 태우기 유행하는
어떡해 어떡해 땀 라이
เอาไว้ตรงนี้ค่ะแต่ว่า
จริงๆ가민ชอบส้มตำ
เส้นเล็กใส่ลงไปแล้วทีนี้ก็จะกดยาวนิดนึงนะคะ
ใส่ถั่วฝักยาวนะคะก่อนที่เราจะใส่น้ำปลาร้าส้มปล่อยนะเราจะใส่เครื่อง
นะมะนาวน้ำตาลมีไหมหรือว่าไม่ต้อง
น้ำตาลเป็น
อันนั้น
ทุกคน
น่ากินมาก
벌써 아직 양양 소스 น้ำปลา 양 벌써 맛있다.
แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะคะ
근데 이거
นิดนึงนะคะ
소스가 진짜 오호.
กำลังใส่น้ำตาลลงไปนะคะ
เขาเก่งนะเขาทำเป็นแล้วเนี่ยแป๊บเดียว
방금 넣은 거 뭐야?
มากกำลังเก่งมาก
หอมอ่ะ กลิ่นปลาร้าหอมนะคะ ไม่ฉุนไม่คาวเลยนะคะทุกคนค่ะ
ใส่นิดนึงเพื่อความอร่อย
ใส่เยอะแซ่บเยอะ
ในขวดเดียว
โอ้ยน้ำลายแตกทุกคน
อร่อยนัวครบจบในขวดเดียวน้ำปลาร้า
พ่อจ๋าแม่จ๋า
มะนาวเตรียมเปิดขวดน้ำปลาร้าเลย
น้ำมะนาว
เปิดไปขวดแล้วใช่ไหมเปิดไปเลย
เดี๋ยว